สวัสดีครับ ผมนะครับ อนุสรณ์การฟงนะครับ วันนี้จะมาพรีวิวการเตะฟุตบอลนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ นี่นะครับ การจะยิงลูก top speed นะครับ เอาตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ แล้วก็ ยิงใส่ลูกบอลสมมติลูกกลางอยู่ตรงนี้ แล้วก็เรา ก็จะยิงใส่บริเวณนี้นะครับ ดูแล้วครับ บอลก็จะโค้งสายนะครับ อันนี้ผมยังทำไม่ค่อย เป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไปดูชมลูกฟรีคลิกเลยนะครับ บอลสีขาว มืออยู่ในกระเป๋าห้อง
เข้าใจว่ะ
เออ
เข้าใจว่ะ คือ
เออจะไปเฮ็ด ออกก่อนออกก่อน ออกก่อนนุก